รถเข้าใหม่ก็เยอะเกิน รีวิวไม่ทันเลยพูดตรงๆนะครับลูกค้าใครกำลังหารถเชิงพาณิชย์ก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกหากันได้ที่กฤษดานะมีทุกประเภทมีทั้งตู้แห้งตู้เย็นรถคอกโฟล์คลิฟต์มีทุกประเภทเลยและมีทุกแบรนด์ด้วยไม่ว่าจะเป็นโตโยต้า Isuzu มิตซู เอ้ยเออมันมีคอมเมนต์เข้ามาในเพจอะอะไรนะรถห้องเย็นเอาไปวิ่งน้ำแข็งในซอยแคบๆเดี๋ยวกันนะรถห้องเย็นวิ่งในแข็งในซอยแคบๆแล้วบอกกูทำไมวะ ไม่ใช่ <laughs> แซวเล่นนะพี่รถห้องเย็นวิ่งนี่ไงนั่นไงจำได้อยู่มันมีคันนึงวิ่งซอยแคบๆใช่ไหมพี่เอาคันนี้ได้ไหมอ่ะน่าจะมีคนมาดูอยู่ด้วยนะเป็น Isuzu D-Max ห้องเย็นนะครับนี่แล้วที่สำคัญเทียบข้างได้อย่างนี้ work ไหมต่อให้พี่ไปจอดในซอยแคบๆพี่ไม่ต้องไปเปิดข้างหลังแบบเกะกะชาวบ้านเขาพี่เทียบข้างได้เลยแล้วเปิดได้นี่ได้ไหมอ่ะได้แหละเนาะเอาลองดูแล้วกันแต่มันเปิดตัวตู้ยากนะเนี่ยอย่างนี้ดีกว่ามันเปิดเทียบข้างได้มาดูข้างหลังกันหน่อยตัวตู้หน่อยอันนี้เป็นเบิ้มแปดริ้วแล้วตู้เบิ้มนี่บอกเลยว่าเก็บความเย็นโคตรดีตัวตู้แข็งแรงทนทานหนาหนาเตอร์เลยใครยางมันต้องตกใจนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่มือหนึ่งนี่ได้พัดเป็นพัดลมสองใบพัดเย็นลบยี่สิบสบายนะแล้วก็เปิดเทียบข้างซ้ายนี่สบายสบายเลยอย่างนี้ได้ไหมพี่ถ้าได้ทักเข้ามาหน่อยแล้วกันหรือถ้าไม่ได้แนะนำเป็นคันอื่นก็ได้นะเอออันนี้ผมเจออยู่คันหนึ่งนะปิดก่อนปิดก่อนส่วนรถก็ไม่ได้โทรมนะลูกค้ารถไม่ได้โทรม Isuzu D-Max นี่มาดูกันอันนี้เป็นเกียร์หก speed นะครับผมหน้าป้ายขายเท่าไหร่หน้าป้ายขายอยู่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวผมดูโปรโมชั่นให้ละกันนะสำหรับรถห้องเย็นตู้เบิ้มอันนี้หน้าป้ายขายสามแปดเก้าใช่ไหมราคาโปรโมชั่นเก้าเก้าหกแปดคันนี้เอาไปเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทกับ D-Max ปีสิบเจ็ดคันนี้ได้เป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ไฟหน้าอาจจะดูหมองๆหน่อยแต่ตอนนอนผม clean ให้ขัดให้ไม่ใช่ปัญหารถมือสองเป็นเรื่องปกตินะครับผมตามการใช้งานห้องเครื่องนี่ใครมาเปิดไว้แล้วไม่ปิดวะเนี่ยอันนี้ใครอยากดูจริงก็เข้ามาแล้วกันที่กฤษฎากู๊ดคาร์ย้ำนะว่าปีสิบเจ็ดตู้เบิ้มเก็บความเย็นได้ทำความเย็นได้ลบยี่สิบที่สำคัญนะเปิดเทียบข้างซ้ายได้หายากนะอยากดูคันจริงก็เข้ามาแล้วกันวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย